อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้านะคะ จากจังหวัดชลบุรีนะคะ สั่งซื้อผ้าถุงลายขอนะคะ สีชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะคะ การเย็บนะคะ จะเย็บเป็นถุงแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ ค่ะ สินค้าจัดโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ เริ่มวันนี้วันแรกนะคะ วันนี้วันแรกนะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แถมฟรีเข็มขัดนะคะ เข็มขัดเงินขาวสวยๆนะคะ คุณลูกค้าคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ เย็บเป็นถุงแบบนี้ให้นะคะ คุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะดูคลิปนะคะ ชมคลิปการใส่นะคะ ได้ที่ YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ กดติดตามช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ แล้วก็ชมนะคะ ชมคลิปตัวอย่างการใส่ผ้าถุงนะคะ จากนั้นได้เลยจ้า อืม สวยเลยจ้า อืม นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ผ้าถุงลายขอสวยๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะแถมนะคะ แถมเข็มขัดให้นะคะ หนึ่งเส้นนะคะ พี่ๆค่ะ เด็กค่ะ ขออนุญาตเลือกให้เลยนะ สวย สวย ลายนี้สวยมากเลยค่ะ โอเค แถมให้ฟรีเลยนะคะ หนึ่งเส้นนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบสอง นะคะ จนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะคะ นี่จ้า ขอบพระคุณคุณลูกค้าจากชลบุรีมากๆเลยนะคะ วันนั้นก็สั่งเสื้อผ้าไหมสีขาวไป วันนี้ก็สั่งผ้าถุงไปอีกหนึ่งผืนเนาะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ขอบพระคุณนะ คุณลูกค้าที่ยังนะคะ ที่ยังไม่มีช่องทางการติดต่อเนาะ ขออนุญาตแจ้งทางนี้ละกันนะคะ ว่า แอดไลน์นะคะ แอดไลน์ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหก นะคะ แอดไลน์ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหก นะคะ ถ้าแอดไลน์ไม่ได้ก็โทรมาก่อนนะคะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่งหก ศูนย์ศูนย์แปด ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่เนาะ นี่ค่ะใส่สบายๆค่ะ ใส่กับเสื้อได้เลยนะคะ ผ้าซิ่นแบบนี้นะคะ มันจะแต่งได้หลายแบบนะคะ ใส่กับเข็มขัดก็ได้ ใส่กับหัวซิ่นแบบนี้ก็ได้นะคะ ผ้าถุงที่นุ่มใส่จะเป็นผ้าซิ่นตีนแดงนะคะ สวยๆ ใส่สบายมากๆเลยค่ะ เซตนี้ก็ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่รุ่นนี้จะเป็นแถมหัวซิ่นแบบนี้นะคะ นุ่มยังไม่ได้ลงเลยนะ ยังไงก็ฝากสินค้าจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ ช่วงนี้ด้วยแล้วกันนะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็แบบโอนอ่ะก็ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางเนี่ยขออนุญาตบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะเป็น ห้าร้อยเก้าสิบ บวก ห้าสิบ บาทเนาะ เป็น หกร้อยสี่สิบ บาทนะคะ พี่ๆ หกร้อยสี่สิบ บาทนี่คือเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสีไหนอะไรยังไงนะคะ ก็จะมีสีชมพู สีม่วง สีทองนะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนเข็มขัดนุ่มขออนุญาตเลือกให้นะคะ สวยทุกเส้น สวยทุกให้ สวย แล้วก็เหมาะเหมาะกับคุณลูกค้าด้วยเนาะ เดี๋ยวนุ่มเลือกให้เลยจ้ะ ยังไงก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าจากชลบุรีมากๆเลยนะคะ สั่งซื้อรอบสองแล้ว เออ ขอบพระคุณนะคะ